สวัสดีค่ะ Pordipor Yoga กวางนะคะ วันนี้เราจะมีโยคะที่มาชวนฝึกก็คือโยคะกะปรี้กะเปร่ายามเช้านะคะ กะปรี้กะเปร่านะ เป็นโยคะนะคะสำหรับตื่นนอน ถ้าเกิดใครที่ยังรู้สึกว่ายังไม่ fresh นะคะ โยคะตัวนี้ก็จะช่วยกระตุ้นให้เราตื่นแล้วก็พร้อมสำหรับวันใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกด้วยกันเลยนะคะ ก่อนอื่นยืนขึ้นมาเลย ยืนขึ้นมานะคะ เดี๋ยวให้เราบิดซ้ายบิดขวาก่อน สบายๆ เปิดส้นเท้านะคะ บิดซ้ายบิดขวาเบาๆ เป็นการกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนทั่วตัวนะคะสำหรับยามเช้าของเรา ให้เราได้ขยับร่างกายทุกส่วนเลย หายใจลึกยาวๆ เวลาทำนะ บิดซ้ายบิดขวาไป แล้วค่อยๆขึ้นสองแขนไปเรื่อยๆ เหยียดแขนให้ตรงนะคะ พยายามไปทั้งตัวนะ ไม่ล็อกร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งไว้นะคะ โฟลว์สบายๆ เหมือนกับเราปล่อยร่างกายให้ไหลไปเรื่อยๆ ตามลมหายใจของเรา แล้วกลับมาด้านหน้า งอข้อศอก บิดซ้ายบิดขวา บิดซ้ายบิดขวา ของกวางนะทุกเช้าเลย ถ้าเกิดว่าไม่ได้ยืดช่วงสะบักช่วงหลังเนี่ย มันจะรู้สึกว่ามันติดๆ มันตึงๆนะคะ แล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าได้ยืดท่าพวกเนี้ย มันเหมือนกับว่าจะมีเสียงลมออกมาฟึดๆ เวลาที่กวางบิด อันนั้นก็คือว่าจะรู้เลยว่าหลังเราเริ่มเปิดแล้ว โอเค กลับมาตรงกลางนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปพร้อมกัน เท้าชิดติดกัน ประสานมือเข้าหากันที่ด้านหน้า หายใจเข้า ออกปากเป่า วาดแขนลง อีก2ครั้งหายใจเข้า ออกปากเป่า สุดท้ายเข้า ออกปากเป่า เดี๋ยวเราจะเอียงตัวซ้ายขวานะ ขอกลับมาด้านหน้าให้ดู เท้านะคะ แยกห่างประมาณสะโพก หายใจเข้ายกแขนซ้ายของเราขึ้น ออกเอียงตัวไปทางด้านขวา เอียงไปสบายๆ พยายามให้ข้อศอกไม่งอนะคะ ของกวางอาจจะงอนิดนึงนะ พยายามอยู่เหมือนกันไม่ให้มันงอ มันจะได้ช่วยยืดนะคะ เปิดบริเวณหลังของเราช่วงบน สะบักช่วงบนนะคะ ป้องกันความเสี่ยงโรคหัวใจด้วย เข้า ขึ้น ออกเป่า พยายามยืดท่าสีข้างทุกวันนะคะ ทำให้ปอดเราขยายได้เต็มที่ ลมหายใจของเราก็จะโฟลว์สบายขึ้น อีกข้างหายใจเข้ายกแขนขวา ยืดลำตัว ยืดสีข้าง ยืดไปถึงข้อศอก เอ้ยไม่ใช่ ยืดไปถึงข้อเท้านะคะ แล้วออกเอียง พยายามกดเท้าขวาลงไปนะคะ ไม่ยกลอยขึ้นมา ผ่อนคลายสีข้างของเรา เข้า ออก เราจะทำอย่างนี้บ่อยแค่ไหนก็ได้ในระหว่างวันนะคะ ถ้ายืดสีข้างเนี่ยดีมากๆเลย มาที่ด้านหน้า เท้าชิดติดกัน หายใจเข้าประสานมือยืดลำตัว ออกนะคะ เขมวท้องพับตัวลงที่ด้านหน้าครึ่งหนึ่ง อุ้ย จะติดทีวีอยู่แล้ว ยืดไปนะคะ ยืดไป ปกติไม่ดูทีวีเลยนะ เป็นของประดับที่แพงที่สุดในบ้าน อยากขายจังเลย มีใครอยากได้ไหม ตามองที่พื้นนะคะ แล้วค่อยๆลดมือลง ทิ้งลำตัวลงไปสบายๆ ถ้าเกิดว่ามือเราแตะไม่ถึงพื้นนะคะ ก็ไม่เป็นไร จับที่ข้อเท้าหรือหน้าแข้ง ให้เราแยกเท้าห่างนิดหนึ่ง อาจจะโยกซ้ายโยกขวานะคะ บิดซ้ายบิดขวา สายตามองไปทางด้านหลัง สบายๆ ทิ้งลำคอลงไปเลย เวลาที่เราโยกเราจะรู้สึกเลยว่าร่างกายของเราเนี่ย มันจะโดนกล้ามเนื้อบางส่วนนะคะ กล้ามเนื้อบางส่วนจะรู้สึกว่าได้ยืดมากขึ้น ขาด้านหลังนะคะ จะรู้สึกตึงๆ ถ้าเราค้างไว้เราก็จะได้แต่องศาตรงๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราขยับเนี่ย ขยับเบาๆตามจังหวะลมหายใจของเรา เราอาจจะได้กล้ามเนื้อส่วนอื่นเพิ่มขึ้นนะคะ จะรู้สึกว่าได้ยืดมากขึ้นอีกนิดหนึ่ง โอเค แล้วค่อยๆขยับเท้าเข้ามาชิดติดกัน งอเข่านิดนึง มือแตะพื้น ถอยเท้าขวาไปด้านหลังไกลๆนะ ถอยไปด้านหลังไกลๆ ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ย มันจะอยู่ประมาณนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าทำได้ให้เราเอาหัวเข่าขวาไปไกลๆ แล้วพยายามลดสะโพกลงต่ำๆ หายใจลึกยาวๆ แล้วค่อยๆเอามือทั้งสองข้างเข้ามาอยู่ด้านใน ขยับเท้าซ้ายออกไปด้านข้างก่อน โยกซ้ายโยกขวาสบายๆ โยกซ้ายโยกขวาสบายๆ ใครที่ยังอยู่ในท่านี้ไม่ได้นะคะ อาจจะแยกขาออกกว้างๆนิดนึงนะคะ หมุนปลายเท้าออกไปทางด้านซ้ายด้วย ท่านี้จะช่วยนะคะ ยืดบริเวณใต้ขาซ้ายตรงช่วงนี้ แล้วก็หน้าขาข้างขวาด้วยนะคะ ผ่อนคลาย หายใจลึกๆยาวๆเลย แล้วเดินกลับมา ถอยเท้าซ้ายไปทางด้านหลัง หมุนสะโพกนะคะ เป็นวงกลม หายใจลึกๆ แขมวท้องขึ้นมาแล้วปล่อยลงไป แล้วหมุนกลับอีกด้านหนึ่ง กวางจะชอบหมุนเป็นเลข8นะ เดี๋ยวเราหมุนเป็นเลข8กันนิดนึงนะคะ เอี้ยวลำตัวเหมือนเอาสะโพกของเราเนี่ยวาดเป็นเลข8ท่านี้จะช่วยยืดนะคะ หลังของเราสบายๆเลย แล้วกลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะ วาดเลข8กลับด้าน หลังมันจะได้ขยับในหลายๆทิศทางนะคะ และกลับมาตรงกลาง เท้าขวา เปิดเอียงไปทางด้านขวานิดนึง แล้วพลิกตัวด้านซ้ายขึ้นมา ใครที่ไหวเอามือซ้ายนะคะ จับที่ เท้าขวาจากเท้าซ้ายจากด้านนอกนะคะ แล้วเปิดยืดลำตัวหายใจลึกยาวๆ เป็นการเปิดหน้าอกด้านหน้านะคะ เปิดยืดลำตัวทั้งหมดเลย ตามองที่พื้นได้นะ ไม่ต้องเกร็ง อยู่กับลมหายใจแล้วพยายามผ่อนคลายส่วนที่เกร็งตึง กลับมาตรงกลางนะคะ ด้านหน้า อึ๊บ เปลี่ยนข้างนะ ทีนี้เปิดเท้าซ้ายไปด้านซ้ายนิดหนึ่ง กดปลายเท้าตั้งส้นเท้าไว้นะคะ จะได้ทรงตัวอยู่ แล้วพลิกตัวด้านขวาขึ้นมา มือขวาจับที่เท้าขวาจากด้านนอก หายใจลึกยาว มองด้านหน้าได้นะ โอเค ปล่อยเท้ากลับมา เอาเท้ากลับมาที่เดิมนะคะ กดปลายเท้าตั้งส้นเท้าขึ้น หายใจเข้า ออกนะคะ แล้วยกสะโพกขึ้น ดันสะโพกไปทางด้านหลังไกลๆ แล้วค่อยๆกดส้นเท้าลงมาเลย งอเข่าซ้ายงอเข่าขวานะคะ เหมือนเราเดินย่ำ ให้ความรู้สึกเหมือนย่ำโคลนนะ เด็กๆนะคะ เดินย่ำ มีความสุขค่อยๆสบายๆ ให้เรารู้สึกว่าโอ้ยมันยืดหลังยืดซ้าย ยืดขวา ยืดซ้าย ยืดขวาไปเรื่อยๆ ยืดสะโพกด้านซ้ายด้านขวา ขาด้านหลังนะคะ สลับกันไปมา เป็นท่าที่ดีมากเลยนะคะ ทำได้ทุกวันเลย ส้นเท้าไม่ถึงพื้นไม่เป็นไรนะ ให้เราพยายามยกสะโพกให้สูงแล้วดันสะโพกไปด้านหลังไว้ก่อนนะคะ กางนิ้วทั้ง10กว้างๆเลยนะ ไม่หล่นลงไปที่หัวไหล่แบบนี้นะ อันนี้คือเราน้ำหนักทิ้งที่หัวไหล่ แต่ให้เราเนี่ยเหมือนดันหัวไหล่ออกห่างจากใบหูนะคะ ดันหัวไหล่ไปด้านหลัง แล้วค่อยๆวางเท้าทั้งสองข้างลงมา หายใจเข้าโน้มตัวมาทางด้านหน้าอยู่ในท่าแพลงก์นิดนึงนะคะ เราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นแพลงก์ตรงๆ เพราะเราไม่มีกระจกเนาะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราทำแพลงก์ถูกเนี่ย หน้าขาของเรามันจะเกร็ง แล้วก็ท้องเนี่ยมันจะเกร็งโดยอัตโนมัตินะคะ เพราะว่าลำตัวมันอยู่ในแนวขนานนะ หายใจลึกยาวนะคะ อาจจะโยกซ้ายโยกขวาเบาๆได้ โยกหน้าโยกหลังเบาๆ ถีบส้นเท้าไป ยืดขาให้ตรง แล้วค่อยๆวางเข่า ถอยสะโพกไปทางด้านหลังวางเท้าราบนะคะ แล้วยืดหลังให้ยาวเลย ทิ้งศีรษะผ่อนคลาย ผ่อนคลายลมหายใจของเรานะคะ ลำคอหัวไหล่ทิ้งลงไปให้หมดเลย หายใจเข้าค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมา กดปลายเท้าตั้งส้นเท้าขึ้น ออกนะคะ ยกสะโพก แล้วค่อยๆวางส้นเท้าลงไปเท่าที่เราถึง กลั้นหายใจก้าวเท้าขวา อึ๊บมาทางด้านหน้า วางเข่าซ้ายลง เท้าซ้ายวางราบนะคะ ใครที่ได้แค่นี้กระดึบอยู่อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ พยายามให้สะโพกลงต่ำที่สุดเท่าที่เราทำได้ก็พอนะ แล้วเปิดเท้าขวาไปทางด้านขวานะคะ เปิดไปกว้างๆ ให้เราลดลำตัวลงมาได้สบายๆ แล้วโยกซ้ายโยกขวา โยกเพื่อที่จะคลายนะคะ ส่วนที่เกร็งตึงหน้าขาด้านซ้าย หรือใต้ขาด้านขวา บางคนเนี่ย ถ้าเกิดเราตึงส่วนไหนนะ ส่วนนั้นมันจะแสดงอาการก่อนนะคะ ถึงกวางจะบอกว่าของกวางตึงหน้าขาซ้าย แต่บางคนถ้าเกิดว่าใต้ขาขวามันตึงกว่า คุณก็จะรู้สึกที่ใต้ขาขวามากกว่านะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ไม่ได้ฟิกนะคะ ร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกัน ลองสังเกตตัวเองดู ตึงส่วนไหนก็ส่งจิตส่งลมหายใจไปคลายส่วนนั้นออกเรื่อยๆนะคะ การที่เราส่งจิตไปคลายเนี่ย มันเป็นเหมือนการใช้ เขาบอกว่าจิตนะมันมีอำนาจเหนือกาย ถ้าเกิดว่าเราสั่งจิตให้มันคลายได้ อีกหน่อยร่างกายมันก็คลายได้เองนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆ แล้วเดินเท้ากลับขึ้นมา ก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้า นั่งยองนะคะ ใครที่นั่งยองไม่ได้อาจจะแยกเท้าห่างออกจากกันนิดนึงนะคะ ใครที่นั่งได้ดีก็เท้าชิดติดกันไว้ พยายามอย่าเขย่งอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าให้เลือกนะ เขย่งแบบเนี้ย สู้คุณแยกเท้าออกและนั่งลงไปแบบนี้ยังได้ประโยชน์มากกว่านะคะ โอเค ยืดศีรษะ ยืดหลังให้ยาว แล้วค่อยๆก้มศีรษะทิ้งลำคอลงไป และแยกเท้าห่างได้ ทีนี้นะคะ เอาข้อศอกผลักหัวเข่าออกด้านข้างนะคะ เปิดสะโพกนิดนึง หายใจลึกยาว ตามองไปทางด้านหน้า ยืดหลัง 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 แล้วค่อยๆนะคะ ทิ้งศีรษะลงไป มือจับข้อเท้าที่ด้านหลังผ่อนคลาย ได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องลงเยอะ โอเค แล้วดึงลำตัวกลับขึ้นมา เท้ากลับมานะคะ มือวางที่ด้านข้างลำตัว หายใจออกเหยียดขาตรง แล้วค่อยๆพับตัวก้มนะคะ ผ่อนคลาย โยกซ้ายโยกขวาได้ สายตามองไปทางด้านหลัง พยายามที่จะถ่ายน้ำหนักมาที่ปลายเท้าด้านหน้านิดนึงนะคะ เวลาที่เราถ่ายน้ำหนักมาที่ปลายเท้าด้านหน้าเนี่ย จะรู้สึกเลยว่าขาด้านหลังเนี่ย มันถูกยืดเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่ง โอเค แล้วค่อยๆหายใจเข้า อุ้ยกลัวทีวี ยกสองแขนแล้วยืดหลังขึ้นมาให้ยาว ออกนะคะ ลดมือลง สบาย เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจเข้า ออก ค่อยๆพับตัวลง แขมวท้องลงไปลงไปลงไป ยกซ้ายยกขวาอีกครั้ง สายตามองด้านหลัง มองที่พื้นด้านหลังไปเลย ทีนี้ให้เรานะคะ ถอยเท้าขวาไปทางด้านหลัง ตั้งส้นเท้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ ขาซ้าย หัวเข่าอยู่ตรงกับข้อเท้า แล้วค่อยๆดันลำตัวยกขึ้นมา ขาขวานะถีบส้นเท้าไปนะคะ ยกสองแขนขึ้น ผ่อนคลายนะคะ หายใจลึกยาว ค่อยๆกางแขนออก ทรงตัวนะ ทรงตัว หายใจเข้า ออกนะคะ บิดไปทางด้านซ้ายเบาๆ โว้ว แล้วกลับมาตรงกลาง อีก2ครั้ง ไป หายใจลึกยาวๆไว้นะคะ จังหวะออกนะคือบิด โอเค แล้วค่อยๆลดมือลง วางที่หัวเข่านะคะ แล้วค่อยๆวางมือลงที่พื้น เข่าลงมา ทีนี้ถอยสะโพกมาทางด้านหลัง เดินมือกลับมาด้วย เปิดเท้าซ้ายขึ้นมานะคะ ได้แค่ไหนแค่นั้น พยายามให้หัวเข่าเนี่ยเหยียดตรงไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆ ร่างกายของเรานะมันใช้มานานนะ มันใช้บางทีอาจจะผิด พฤติกรรมบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดนะคะ ร่างกายมันก็จะเคยชิน เพราะฉะนั้นแล้วการที่จะค่อยๆยืดเหยียดเนี่ย เราก็ทำเท่าที่เราทำได้ 30 ปี 40 ปีผ่านมาเราไม่เคยใช้เลยนะ อยู่ๆจะมาทำได้มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ค่อยๆฝึกไป ค่อยๆนะคะ ทิ้งศีรษะผ่อนคลาย ท่านี้ยืดบริเวณด้านหลังลำตัวทั้งหมดนะคะ ลงไปถึงขาด้านซ้ายด้านหลังเลย แล้วเดินเท้าเดินมือกลับมานะคะ ถอยเท้าซ้ายไปทางด้านหลัง ยกซ้ายยกขวานะคะ แคทคาวนิดนึง 3 รอบ หายใจเข้านะคะ แอน เงยคางขึ้น ตามองขึ้นนิดหนึ่ง หายใจออกนะคะ แขมวท้อง ยกท้องขึ้นให้สูงเลย สายตามองไปทางด้านหลัง หายใจเข้า แอน ยืด ออกนะคะ แขมวท้อง ครั้งสุดท้ายหายใจเข้า แอน แล้วยืด ออก แขมวท้องให้สูง โอเค กลับมาตรงกลาง กดปลายเท้าตั้งส้นเท้าขึ้น แล้วค่อยๆยกสะโพก กดส้นเท้าลงนะคะ หายใจลึกยาว ของกวางเนี่ยจะชอบกดศีรษะลงในท่านี้นะคะ เพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดศีรษะถึงพื้นเนี่ย หัวไหล่มันจะเปิดได้ดีขึ้นนะคะ แล้วงอเข่าซ้าย งอเข่าขวา งอเข่าซ้าย งอเข่าขวา พยายามหายใจลึกๆ รู้สึกถึงลมหายใจนะคะที่ผ่อนคลาย โฟลว์ผ่านร่างกาย ผ่านกระดูกสันหลังของเรานะคะ ไปตามส่วนต่างๆ เหยียดขาทั้งสองข้างขึ้น แล้วค่อยๆกดส้นเท้าลง ก้าวเท้าขวามาด้านหน้า กระดกเท้าซ้ายเปิดไว้นะคะ ผลักส้นเท้าไปด้านหลัง แล้วค่อยๆยกสองแขนขึ้นมา ฮึบ หัวเข่าอยู่ตรงกับข้อเท้าขวา แล้วกางมือออก หายใจเข้า ออกนะ บิดไปทางด้านซ้าย บิดไปทางด้านขวาเนาะ หายใจเข้า ออก บิดไปทางด้านขวา 3 ครั้งนะคะ กลับมาตรงกลาง แล้วบิดขวา ครั้งสุดท้าย ทรงตัวไว้นะ โอเค แล้วกลับมาตรงกลาง มือวางที่เข่า วางเข่าขวา เข่าซ้ายลงไป เช้าๆนะมึน <laughs> โอเค วางมือลง แล้วค่อยๆนะคะ เปิดส้นเท้าขวาขึ้นมา เดินมือกลับมานะคะ เราอาจจะขยับโยกซ้ายขวานิดนึง จังหวะหายใจเข้าอาจจะยืดสันหลังไปนิดนึงเบาๆนะคะ ออกแขม่วท้องและทิ้งลำตัวศีรษะผ่อนคลายหัวไหล่ลงมา เข่างอนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ บางทีเราก็ตึงเนาะ เราเหยียดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ทำเท่าที่ร่างกายของเรารู้สึกว่ามันพอดีนะคะ วันนี้เราอาจจะตึง พรุ่งนี้เราอาจจะทำได้ก็ได้ ใครจะรู้นะ มันไม่ใช่ perfect ทุกวันนะคะ ร่างกายเราก็ไม่ได้ perfect จิตใจเราก็ไม่ได้ perfect เนาะ สบายๆ รับรู้นะคะ ร่างกายเนี่ยเขาบอกอะไรเราเยอะ เราก็รับฟัง เข้าใจ แล้วก็ปล่อยวาง อยู่กับเขานะ อย่างเป็นมิตรนะคะ เราไม่เกลียดกันนะ <laughs> เราไม่ต้องไปบังคับเขามาก วางเท้าลงที่ด้านหน้า แล้วค่อยๆก้าวมา อยู่ในท่านั่งยอง อึ๊บ ถ้าได้เท้าชิดติดกันนะคะ ทีนี้เหยียดแขนตรงสายตามองไปทางด้านหน้า <sighs> ยืดหลังนะคะ ผ่อนคลาย แล้ววางมือจับที่ข้อเท้าหายใจเข้าก่อน ออกเหยียดขาตรง พับตัวกลม สายตามองไปทางด้านหลังนะคะ ทิ้งศีรษะสบายๆ ค้างไว้นิดหนึ่ง จะค้างไว้นิ่งๆ หรือว่าจะค้างไว้แล้วขยับเบาๆก็ได้นะคะ ลองสังเกตดูว่าจริตของเราเนี่ยชอบแบบไหน เผอิญกวางเป็นพวกไฮเปอร์นิดนึงนะ ก็จะชอบขยับนิดๆหน่อยๆนะคะ ให้มันรู้สึกว่าร่างกายมันคลายได้มากขึ้น โอเค จังหวะหายใจเข้านะคะ เหยียดแขนไปด้านหน้าตรงๆก่อน เหยียดแขนไปด้านหน้าตรงๆ เขม่วท้อง เขม่วท้องไว้ ถ่ายน้ำหนักมาที่ให้เต็มฝ่าเท้าทั้งสองข้างนะคะ ยืนให้มั่นคงแล้วหายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมา โอ้ ติดทีวี ติดทีวี ยกลำตัวกลับขึ้นมาใช้แรงจากท้องนะคะ ออก วาดแขนลง กลับมาตรงกลาง ทีนี้นะคะ จบด้วยการประสานมือขึ้นมาหายใจเข้ายกสองแขนยืดเขย่งเท้าขึ้นมาด้วย ออก กระแทกเท้าลง 3 ครั้งหายใจเข้า ออก สุดท้ายเข้า ออก โอเค มือจับเอวไว้ก่อน กระแทกเท้า 10 ครั้ง 1 2 นะคะ 3 กระตุ้นนะคะ การสร้างมวลกระดูก 4 5 6 7 8 9 10 กระตุ้นให้มวลกระดูกนะคะ มันมีการสร้างขึ้นมานะ ก็คือกระแทกส้นเท้าเบาๆนะคะ ไม่ต้องทำเยอะ เอาสบายๆ โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะคะ